ไม่ทราบว่าท่านมาหาใครเหรอครับ
ข้ามาหาเจ้าพระยาภักดี
ตามข้ามาข้างในเลยครับ
ก็แล้วเจ้าพระยาภักดีเมื่อไหร่จะกลับ
เห็นจะไม่ช้าแล้วครับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวบ่าย 5 โมง
งั้นฉันจะรออยู่ที่นี่ก็ได้
ครับ อ้างว่าเป็นเกอเก้าของใต้เท้า ผมบอกว่าใต้เท้ายังไม่กลับมาจากออฟฟิศ ก็ไม่ยอมออกไปจะมาคอยพบใต้เท้า
เอ็งออกไปคอยใกล้ ๆ เผื่อข้าจะเรียก แล้วถ้าแม่ละออมาบอกข้าด้วย
ขอรับ
ขอใต้เท้ากรุณาผมไหว้ ผมนึกว่าใต้เท้าจะจำผมไม่ได้
พิพิธจะจำได้นายล้ำใช่ไหม
ขอรับนายล้ำ พิศเดชะ
อ๋อ นั่งสิ
ผมมาก็ตั้งใจมาเยี่ยมเจ้าคุณนั่นแหละครับ อีกอย่างผมนึกว่าจะมีโอกาสได้มาพบแม่ละออบ้าง
อ๋อ นั่นแน่รูปแม่ละออฉายเมื่อเร็ว ๆ นี้เอง
ผมได้ทราบข่าวว่าจะแต่งงานกับนายทองคำลูกเจ้าคุณรณชิตไม่ใช่เหรอครับ
อย่างนั้น
จะแต่งเมื่อไหร่ครับ
ยังไม่แน่ เห็นจะเร็ว ๆ นี้
ถ้ากำหนดวันเมื่อไหร่ใต้เท้าโปรดบอกผมด้วยนะครับ
จำเป็นหรือ
จำเป็นผมจะมารดน้ำครับ
นี่แกเอาอะไรมานึก
ผิดที่ผมทิ้งแม่ละออไปเสียนาน เห็นนึกว่าท่านเป็นพ่อกระมัง
เขารู้ว่าฉันเป็น แต่พ่อเลี้ยงฉันบอกเขาว่าพ่อเขาตายเสียตั้งแต่เขายังเล็ก ๆ
จริงผมน่ะได้ประพฤติไม่ดีบกพร่องในหน้าที่บิดามาก แต่ต่อไปนี้ผมจะตั้งใจประพฤติให้สมควร
ดูเกินเวลาเสียแล้ว แม่ละออก็จะมีเหย้ามีเรือนอยู่แล้ว
ใต้เท้าขอรับ คุณละออเดินมานี่แล้ว
แหม คุณพ่อ อะไรวันนี้กลับมาบ้านไวจริง ฉันหมายจะกลับมาให้ทันคุณพ่อทีเดียว
พ่อได้เลิกงานเร็วหน่อย ก็รีบกลับมา
ใครคะ
คนเขามาหาพ่อ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นฉันก็นับถือคุณเหมือนคุณอาเหมือนกัน ทำไมฉันยังไม่รู้จักคุณอาเลยคะ
ฉันอยู่หัวเมืองเพิ่งเข้ามา แต่ฉันรู้จักหล่อนตั้งแต่2 ปี
แหม ถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ดิฉันน่ะสิคะ
ฉันรู้จักคุณแม่หล่อนดี
นี่คุณพ่อบอกแล้วหรือยัง เรื่องดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้ว ฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
ฉันจะต้องรีบกลับไปหัวเมือง
โธ่ ถ้าอยู่รดน้ำดิฉันไม่ได้เชียวหรือคะ
ถึงฉัน รดน้ำหล่อนไม่ได้ ฉันก็คงจะตั้งใจ ให้พร ให้ แม่ละออมีความสุข
ดิฉันรับพรล่วงหน้าค่ะ
ใต้เท้าพูดถูก เด็กคนนี้ดีเกินไปที่จะเป็นลูกผม ผมมันเลวทรามเกินที่จะเป็นพ่อเขา ผมเพิ่งรู้สึกความจริงเดี๋ยวนี้เอง
พ่อล้ำ
แหวนเนี่ย เป็นของแม่นวล ผมได้ติดตัวไปด้วยสิ่งเดียวแค่นี้แหละ เจ้าคุณได้โปรดเมตตา สักที พอถึงวันแต่งงาน แม่ละออเจ้าคุณต้องโปรด มอบแหวนนี้แก่เขาด้วย
ได้สิเพื่อนเอ๋ย ฉันจะจัดการตามแกสั่งเลย อย่าวิตกเลย
ผมขออะไรอีกสักอย่าง
อะไรว่ามาเถอะ ฉันไม่ขัดเลย
อย่าได้บอกความจริงแม่ละออเลยว่าผมเป็นพ่อของเขา
เอาเถอะ ฉันจะทำตามแกประสงค์
พรุ่งนี้ผมลาที ผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปใช้มั่งสิ
เจ้าคุณ ผม
ไม่รับไม่ได้ ไม่รับโกรธกันเชียว
ผมจะไม่ลืมพระคุณพระตรี ใต้เท้าจนตายเลย
อย่าวิตกเลยแม่ละออน่ะ ฉันคงจะรักถนอมเหมือนอย่างเดิม
ผมเชื่อ ผมเชื่อ ผมลาเจ้าคุณ
กรรมของกู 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 เกิดมาเป็นคนเหมือนกันบ้างก็
คัด คัด คัด